สุดอีกแล้ว
ต้องมีเกงไงเนี่ยพี่น้อง
ขึ้นยากลงยากอีกแล้ว ที่เด็ด ที่เด็ด เครื่องเสียงเฮ้ยแล้ว ไล่เบา
ได้เบาครับ
เครื่องเสียงถอดขายแล้ว
เออ
เนี่ยเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวใส่หา เบาะมาใส่ให้ครับพี่น้อง รถวัยรุ่นยำอะไรอีกบ่เนี่ย วิ่งสามหมื่นโล วัยรุ่นยำอะไรอีกแล้ว หนึ่งจุดเก้า พลังบูพาวเวอร์ โอ้แต่เบื้องข้างนอกโคตรงามเลยปะ เบื้องข้างใน นะบ่งามเลยเพราะเครื่องเสียงหายไปแล้ว ระวังกระจกตีกระจกแล้วลมมันแห้ง ตีปึ้งกระจกแตกอีกช่วยอีก ห้องเครื่องร่องโจ้งเสด็จได้อีกแล้ว หนึ่งจุดเก้า ปีสิบเจ็ดงวด เก้าพัน ตลอดสัญญา นะจัดหนักจัดเต็ม นะปีแรกไอฮอนหกพันเออเจฝาโปงตี <laughs> ปึ้ง เปลี่ยนกระจกไม่อีกกูโดนอีกแล้ว
เดือนที่แล้ว
เออ
เหลืออยู่สามร้อย
ใช่เดี๋ยวที่แล้วเหยียบเครื่องพังไปสามคันยังใส่หนีเขาทุกมืออยู่นี่
เต็มประเดี๋ยวล่าออกจากเถื่อ
ไล่อีล่าออกไปเป็นเจ้าแก่ก็เลยไม่ได้เป็นจักกระเทียเลย
เต็มตลอดเขาพัก
นะ เออย้อนว่าไปเหยียบรถเขาพังก็ต้องเฮ็ดงานใส่หนีอยู่นี่ นะ โอ้พวกมาลัยแตงเสด็จดากวะ ว่ามันสั้นทั้งคันเดียวรถอย่างนี้เหรออ๋อมันบ่มีนี่ โอ้ สุดในรถ อ่า ฝาฝาเท้าวะฝาคาร์บอนเท้า
ฝาเท่า ปล่อยสุดท้ายลูกให้
เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันตามบายตามบายระวังระวังกูยันได้เสียตังค์ด้วยฝาโปงล้มตีมานี่ ล้มแห้ง เอาพี่น้องสระแก้วล้มแห้งครับพี่น้องอยู่จังหวัดใดแน่ ล้มแห้งบ่ คอมเมนต์นะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันรอบคัน เดี๋ยวจะมารีวิวให้รายละเอียดให้เบิ่งอีกรอบนึง